พอดีวันนี้ผมอยู่ที่ บ้านที่จังหวัดอุบลนะครับมันก็เลยอุปกรณ์เลยมันอาจจะไม่พร้อมเท่าไหร่ มันก็หลุดกันอีลุงตุงนางไปหมดเลย ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะฮะ เราจะมาลุยกันให้จบนะฮะก่อนที่มันจะไปกันอีกรอบหนึ่งนะครับ นัดชิงชนะเลิศช้าง FA Cup ครับจะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์นี้นะครับ 1 ทุ่มนะครับก็เกมที่ธรรมศาสตร์รังสิตครับเชียงรายพบกับชลบุรี สิ่งที่ ย้ำกันอีกทีหนึ่งก็คือเรื่องของแฟนบอลจะไม่สามารถเข้าชมเกมนี้ได้นะครับเนื่องจากสถานการณ์ของโควิดเนี่ยทำให้ สมาคมเพิ่งประกาศออกมาเมื่อช่วงสายวันนี้ว่าในเกม FA Cup นัดชิงนะครับแล้วก็ในรอบ Play-off ของ T2 ที่เหลือเนี่ยทั้งหมดจะไม่มีการเปิดให้แฟนบอลเข้าชมนะครับอันนี้ก็ถือว่าคงจะต้องให้ความร่วมมือแล้วก็เข้าใจสมาคมว่าสถานการณ์ตอนนี้มันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ โอเคเชียงรายครับถือว่าพวกเขาเป็นแชมป์2สมัยมานะครับจากปี 2017 และ 2018 เป็นปีที่พวกเขาประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นช่วงของการเริ่มต้นความยิ่งใหญ่นะครับของเชียงรายก่อนที่ปีถัดมาเนี่ยก็คือปีที่แล้วจะได้แชมป์ลีกมันก็ทำให้เห็นว่าก้าวของเชียงรายในแต่ละปี พวกเขาสร้างความยิ่งใหญ่มาจากทีมโครงสร้างชุดที่เติบโตด้วยกันมานะครับมีนักเตะที่เป็นโครงหลักเป็นนักเตะไทยที่ก่อนหน้านี้ก็เป็นเยาวชนทีมชาติ จนตอนนี้ก็ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของทีมชาติไปเรียบร้อยแล้วหลายคนนะครับ แล้วก็นักเตะเหล่านี้ก็เติบโตขึ้นมามีความแข็งแกร่งแข็งแรงมีประสบการณ์ตามช่วงอายุเวลาของพวกเขานะครับนั่นคือจุดแข็งของเชียงรายในช่วงหลังเท่ากับว่าใน3ปีที่ผ่านมาเนี่ยเชียงรายกวาดโทฟี่ในบ้านเราครบทุกถ้วยแล้วนะครับบอลอย่าง ไทยลีกก็ได้ไปแล้วช้าง FA คัพได้มา2สมัยโตโยต้าลีกคัพก็เคยได้แชมเปี้ยนคัพได้หมดแล้วนะครับนั่นคือจุดแข็งที่เชียงรายมีในช่วงหลังแล้วเราก็ทำให้เห็นว่าปีนี้พวกเขาเอาตัวรอดในลักษณะนี้มาได้จากประสบการณ์ของทีมแบบนี้แหละครับแล้วก็ในนัดชิงชนะเลิศก็ไม่มีปัญหาในการจัดตัวเพราะว่าตัวเดิมๆก็ยังเป็นชุดที่น่าจะไม่ เปลี่ยนไปเยอะนะครับตัวที่เป็นตัวหลักแล้วก็หายไปก็อย่างเอกนิษฐ์อย่างสุริยาสิงห์มุ้ยอะไรเงี้ยก็ได้โดนทดแทนโดยตัวผู้เล่นอย่างด้านซ้ายก็ใช้สนุการอยู่แล้วนะครับทางข้างหน้าเนี่ยก็มีตัวเลือกอย่างชัยวัฒน์บุราณเพิ่มเติมเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นตัวหลักๆก็คงจะไล่จากหลักข้างหลังไปก็สลานนท์อนุอินนะครับบรินเนอร์ลีเก้ ชินภัทรลีออกธนศักดิ์ศรีใสนะครับหรือว่าจะเป็นพวกสลาวุธอินแป้นก็สามารถใช้งานได้ขวา ตัว เลือกช่วงหลังก็เป็นวสันต์พรหมแสนนะครับโดยมีโชติพัฒน์พุ่มแก้วเป็นตัวสลับนะครับทางซ้ายเป็นสนุการตรงกลางก็นำโดยกัปตันทีมพิธิวัฒน์มีโชจีฮุนนะครับที่เป็นมิดฟิลด์มีศิวกรที่อาจจะเป็นตัวเลือกแล้วก็ข้างหน้าก็เป็นบิวเป็น ชัยวัฒน์หรือแม้กระทั่งฟิลิปเป้อโมริมก็ยังเป็นตัวเลือกอยู่นะครับ ตัวชุดหลักๆก็น่าจะเป็นประมาณนี้ส่วนชลบุรีครับการเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนี่ก็ได้ทำให้เห็นว่าโครงสร้างทีมที่ พยายามปลุกปั้นทำกันมาเนี่ยก็เริ่มผลิดอกออกผลแต่เพียงแค่ว่า มันถ้าเทียบเป็นเจนเนี่ย เจนของเชียงรายที่เด็กที่โตมาเนี่ยมันเป็นเจนที่แบบชุดใหญ่แล้วนะครับ เจนต่อมาเนี่ยผมเชื่อว่าไปอยู่ที่สมุทรปราการนะครับ ไปอยู่ที่สมุทรปราการเป็นตัวผู้เล่นที่ระดับอายุกลางๆใกล้ๆกับเด็กของทางเชียงรายแต่ก็เริ่มทยอยติดทีมชาติชุดใหญ่แล้วเด็กถัดมาอีกหน่อยนึงใกล้ๆกับสมุทรปราการก็คือที่เมืองทองนะครับโอเคอาจจะหลายคนเพิ่งขึ้นมาแล้วก็ยังไม่มีชื่อในทีมชาติแต่ก็เริ่มทยอยมาแล้ว เด็กของชลบุรีจะเป็นเจนต่อมาเลยครับเจนตั้งแต่วรชิตเจนตั้งแต่กฤษดาแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงเด็กหลังๆมาอย่างชานรงค์อย่างฉัตรมงคลอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเทียบแบบเบอร์ฟอร์มต่อฟอร์มเบอร์อายุแล้วเนี่ย โอ้เด็กของชลบุรียังเป็นรุ่นน้องอยู่หลายปีเหมือนกันนะฮะเรื่องประสบการณ์อะไรต่างๆด้วยนะครับแม้ว่าตอนนี้โอเคอย่างยิม นี่แหละน่าจะเป็นตัวที่มีประสบการณ์ที่สุดแล้วนะครับในกลุ่มเด็กของอะคาเดมี่ของชลบุรีคราวนี้ก็จะไล่ลายล้อมไปด้วยนักเตะที่เป็นตัวหลักตัวเก๋าอย่างนพนนท์ พูดถึงตัวเก่านี่ก็น้อยนะชนินนะประตูนะครับอันนี้เนี่ยตัวผู้เล่นที่จะมีปัญหาในการใช้งานก็คือตัวอย่างจูเนียร์เอลสตอร์นะครับที่จะติดโทษแบน แต่ก็จะได้เรนโตเคลิชกลับมานะครับเรนโตเคลิชติดโทษแบนนัดที่เจอตราดในรอบ8รอบรองชนะเลิศเจอบุรีรัมย์เล่นไม่ได้เพราะว่าติดสัญญายืมตัวแต่นั้นเนี่ยกลับมาแล้วนะครับแล้วก็จะมาแทนที่ของทางด้านของจูเนียร์เอลสตอร์น่าเสียดายที่ จูเนียร์ไปติดโทษแบนพอดีไม่งั้นก็จะได้เล่นคู่กันนะครับอันนี้ก็จะดูการจัดตัวของทางโค้ชสะสมว่าจะใช้ยังไงอีกคนหนึ่งที่รังสรรค์วิรุณศรีก็เป็นอีกคนที่ติดโทษแบนนะครับมิดฟิลด์ตรงกลางแต่ผมเชื่อว่าใน2ตำแหน่งนี้มีตัวแทนอยู่แล้วนะฮะประตูก็ยังเป็นชนินอยู่ครับขวาก็เป็นนพนนท์ซ้ายก็เป็นฉัตรมงคล ไม่มีจูเนียร์ก็คงจะเป็นเคลิชอยู่แล้วนะครับแล้วก็อาจจะมี ทรงชัยทองฉ่ำไหมที่จะได้ลงเล่นนะครับหรือตัวเลือกอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นกฤษดากาแมนในระบบหลัง3นะครับตรงกลางเนี่ยถ้าไม่มีทางเจ้า หลังสรรเนี่ยก็คงจะมีตัวเลือกอย่าง สรัตสนธิสวัสดิ์นะครับที่จะได้ลงเล่นนรุชัยนุ่มบุญไหมที่อาจจะลงไปเล่นเซนเตอร์แล้วก็ใช้เกียรติดากาแมนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะฮะแล้วก็มีเจ้ายิมวรชิตหรือเอายิมวรชิตไปเล่นมิดฟิลด์ตรงกลางเลยก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะเหล่านี้ ส่วนตัวรุกก็คงจะมีตัวเลือกไม่เยอะมากไปกว่าที่เราเห็นนะฮะเอเลียนโดกอนซาก้าชานรงค์ผมสีแก้ว เพราะว่าเดโรซิมี่เนี่ยหมดสัญญาแล้วนะครับไม่อยู่ในตัวเลือกใน FA Cup แหละสำหรับเดโรซิมี่เองเพราะฉะนั้นนี่คือกลุ่มกำลังหลักๆและกันของชลบุรีนะครับ สถิติในช่วงหลังครับการเจอกันเนี่ยโอ้โหเชียงรายได้ถือว่าเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ2ฤดูกาลครับคือปีนี้ 2020 ถึง 2021 แล้วก็ปีที่แล้ว 2019 ที่เชียงรายได้แชมป์เนี่ย ฝั่งของเชียงรายชนะไปกลับเลยนะครับ4นัด4นัดล่าสุดเจอกันเชียงรายชนะไปกลับนะครับและใน7เกมหลังเนี่ย เชียงรายไม่แพ้เลยนะครับ ชนะไปถึง6แล้วก็เสมอ1ล่าสุดที่ ชลบุรีชนะทางด้านของเชียงรายได้ก็คือปี 2017 นะครับก็คือย้อนกลับไปโอ้โห 2-3 ปีฮะที่ชลบุรีกว่าจะชนะเชียงรายได้ เจอกันในลีกสูงสุดตั้งแต่ปี 2011 นะครับตั้งแต่เชียงรายเลื่อนชั้นมาในฤดูกาล 2011 เนี่ยเจอกันทั้งหมดในลีกสูงสุดเฉพาะลีกสูงสุดเลยนะครับพวกเขาไม่เจอกันในบอลถ้วยเลยมาเจอกันนัดนี้นัดแรก 19 เกมลีกครับที่เจอกันในตลอด 10 ฤดูกาลเนี่ยนะครับมันจะมีปีหนึ่งที่ไม่ได้เตะนัดหนึ่งก็คือปี 2016 ที่ ยุติลีกไปก่อนนะครับทำให้ใน 10 ฤดูกาลเนี่ยมันเลยแข่งขันกันทั้งหมดที่เจอกันเนี่ย 19 เกม ชลบุรียังดีกว่านะครับชลบุรีชนะไป 8 เชียงรายชนะ 7 แล้วก็เสมอไป 4 แต่ไอชนะ 7 ของเชียงรายเนี่ยมันมารัวช่วงหลังอย่างที่บอกนะ4นัดหลังเนี่ยเชียงรายชนะรวดจากที่เชียงรายเคยชนะชลบุรีได้แค่3แมตช์ก่อนหน้านี้ใน2ฤดูกาลก่อนชนะแค่3เกมแต่ฮะ2ปีถัดมาเนี่ยชนะรวดเลย มันก็เลยทำให้เห็นว่า ในส่วนของ ฟอร์มในช่วงหลังกับการยกระดับขึ้นมาของเชียงรายเนี่ย ทำให้เริ่มที่จะเหนือกว่าเชียงชลบุรี ในช่วงนี้แล้วนะครับมันก็ชัดเจนในแง่ของ ถ้วยรางวัลในแง่ของอันดับในตารางคะแนนที่เชียงรายทำได้ดีกว่าชลบุรีนะครับมันเป็นยุคสมัยที่เชียงรายทำเขาเรียกก่อร่างสร้างตัวเองขึ้นไปเป็นทีมใหญ่ไปแล้วส่วนชลบุรีก็เป็นช่วงที่กำลังดาวลงมาและกำลังสร้างทีมกลับขึ้นไปเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ เชียงรายเหนือกว่าครับต้องใช้คำนี้ เหมือนกับชลบุรีเจอกับบุรีรัมย์ครับผมเชื่อว่าการเจอกันของสองทีมนี้ก็คงจะ ไม่มีใครกล้าที่จะบอกว่าชลบุรีเหนือกว่า ถ้าพูดกันตามหน้าเสือนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เชียงรายเอง จะเหนือกว่าชลบุรีก็คือนักเตะกลุ่มนี้มันผ่านการลงเล่นในเกมชิงแชมป์มาแล้วนะครับ ถ้าไม่นับการยืนระยะในการลุ้นแชมป์กับบุรีรัมย์และได้มาเมื่อปีที่แล้ว ทีมชุดนี้มันก็เป็นทีมแชมเปี้ยนทีมหนึ่งครับ ทีมที่ลงเล่นนัดชิงมาหมดแล้ว FA Cup 2 ปีติด ลีกคัพก็ได้มาแล้วเพราะฉะนั้นเกมบอลนัดเดียวในเรื่องของ ประสบการณ์ของนักฟุตบอลเนี่ยมันผ่านจุดที่แบบ เจอเกม final มาหมดแล้วเนี่ยคือจุดแข็งที่เชียงรายเหนือกว่าชลบุรีแน่นอนครับเรื่องนี้นะครับเรื่องของประสบการณ์ในการลุ้นแชมป์นะครับแต่ถ้าจะหาเหลี่ยมของชลบุรีซะหน่อย ผมยังคิดว่าเรื่องของ หัวจิตหัวใจนะครับ นั่นคือทำให้พวกเขามาถึงจุดนี้ได้ครับคือทีมที่ มีโค้ชที่มีประสบการณ์ในการวางแผน แล้วก็บอลนัดเดียวสำหรับโค้ชสะสมเนี่ยผมเชื่อว่ายังเป็นอาวุธเด็ดของเขานะครับอย่างที่คุยกันไปเมื่อก่อนนั้นเนี่ยนะครับว่าชลบุรีเองที่ไปตกอยู่ในสถานการณ์ของการหนีตายเนี่ย พอมันเป็นบอลลีกเนี่ยมันต้องวางแผนนะครับ เกมนี้ต้องเอาเกมนี้ ไม่เอาเกมนี้ต้องเดินทางเกมนี้ต้องพักคนนั้นคนนี้แต่พอมันเป็นบอลนัดเดียวเนี่ยมันใส่กันไปเลยทีเดียวนัดเดียวจบ90นาที120นาทีหรือแม้กระทั่งจุดโทษเนี่ย บอลอย่างเงี้ยโค้ชสะสมจะเก่งเพราะว่าเขาจะสามารถที่จะเอาจิตวิทยาของเขาเนี่ยไปงัด เรื่องของ ศักยภาพของตัวผู้เล่นได้เหมือนอย่างที่เราเห็นว่าในรอบรองชนะเลิศเจอบุรีรัมย์เนี่ยเตะทุกคนแทบทุกคนของชลบุรีเล่นดีมากครับซึ่งผมมองว่ามันอาจจะเกิดขึ้นกับเกมนัดชิงได้ด้วยเพราะฉะนั้น โอเคล่ะมันอาจจะเต็มไปด้วยผู้เล่นที่ไม่ได้มีประสบการณ์เท่ากับเชียงรายศักยภาพของตัวผู้เล่นอาจจะสู้ลำบากในนาทีนี้เป็นเก่งเล็กที่เป็นรุ่นน้องเป็นนักเตะที่ประสบการณ์อ่อนกว่ามีกระดูกที่อ่อนกว่าแต่ว่าสิ่งนี้ มันอาจจะทำให้เกิดเซอร์ไพรส์ได้ในนัดชิงนะครับ มันเลยกลายเป็นเกมนัดชิงที่น่าดูมากถ้าสมมุติว่าชลบุรีเล่นได้ตามแท็กติกที่วางเอาไว้ในการยื้อเจอกับเชียงรายได้และก็อาศัยจังหวะสวนกลับที่พวกเขาทำได้ดีอยู่แล้วเนี่ย ผมว่ามีโอกาสแต่ว่าถ้าสมมุติว่าไปเสียประตูก่อนแล้วจะกลับมาได้ผมว่าลำบากเพราะว่าเชียงรายเป็นทีมที่เล่นเกมรับนำอยู่แล้วและวินัยเกมรับของทุกคนในทีมเชียงรายเล่นทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ก็เลยอยากจะย้อนไปเกมที่เจอกันนัดล่าสุดในนัดเลข2ที่เจอกันแล้วก็เชียงรายมาเฉือนได้ในช่วงท้ายที่ชนะชลบุรี 4-3 เนี่ย ผมว่ามันอาจจะเป็นรูปเกมแบบนั้นแต่เพียงแค่ว่าในบอลนัดเดียว อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ ฟันธงยากเหมือนกันนะ เชียงรายเหนือกว่าครับเชียงรายเหนือกว่าแต่ผมก็ยังมีมองในมุมที่บอกว่าชลบุรีก็ มีโอกาส ที่จะเป็นแชมป์เหมือนกัน นะฮะ เอากลางๆนี้นะ <laughs> อย่าไปฟันธงอะไรให้มันลึกลับซับซ้อนมากนะเดี๋ยวมันจะ <laughs> เป็นว่าสนุกแน่นอนคู่นี้นะครับสนุกแน่นอนกับการชิงกันของเกมคู่นี้นะครับพลาดไม่ได้วันอาทิตย์นี้ครับ 1 ทุ่มนะครับที่ True Stadium นัดชิงช้าง FA Cup นะครับใครชนะ ใครได้เป็นแชมป์จะได้โควต้า AFC Champions League ในฤดูกาล 2022 ในรอบแบ่งกลุ่มอัตโนมัตินี่คือ ทุกทีมต้องการและตอนนี้เหลือแค่2ทีมที่จะได้นะครับลุ้นกันนะครับนี่คือนัดชิงที่จะเกิดขึ้นแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าใครจะไปได้แชมป์เพราะว่าเชียงรายได้แล้วไปแล้ว2สมัยนะครับ 2017 2018 เพราะฉะนั้นนี่จะเป็นสมัยที่3ของเขาส่วนชลบุรีเนี่ยเคยได้แชมป์ไปแล้วในปี 2010 นะครับในยุคนู้นตั้งแต่โค้ช เจเด็ดมีลาภตั้งแต่เทิดศักดิ์มาปีแรกนะฮะ แล้วก็ได้แชมป์ร่วม กับ อีก3ทีมนะครับในปี 2016 นะฮะเพราะฉะนั้นก็จะนับว่าเป็น2สมัยเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นใครจะขึ้นสมัยที่3ได้ลุ้นกันวันอาทิตย์นะครับ